สวัสดีครับเพื่อนๆและลูกค้านะครับ วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมทดสอบ หัวช็อปหญ้ากว้าง 1 เมตรนะครับ เป็นครั้งแรกของเราเลยนะครับ ที่ หัวช็อปหญ้านี่กว้าง ถือว่า 1 เมตรเนี่ยกินหญ้าได้ โดยประมาณนะครับ
ตอนนี้รีวิวสำเร็จนะครับก็
2.7คิว แล้วก็รถคันนี้บรรทุกหญ้าได้ถึง
ได้หญ้าไปให้น้องวัวนิดหน่อยนะครับ
500 ถึง 1 ตันนะครับ 500 โลถึง 1 ตันเลย แล้วก็มีความ คล่องตัวสูงมากนะครับระบบเกียร์เดินหน้าถอยหลัง
ไหวอยู่แล้ว
ระบบเบรกออโต้นะครับ หัวช็อปหญ้านั้นดูดหญ้าแบบรวดเร็ว แล้วก็ทันใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าขนหญ้า ทุกชนิดนะครับ สามารถปรับหัวต่ำสูงได้ เลี้ยงสัตว์ได้ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพะ แกะวัวควายนะครับ หากสนใจนะครับ โทรสั่งซื้อและสั่งทำได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ เฉพาะหัวเนี่ยประกอบไม่เกิน 5 วันนะครับ ส่วนอย่างอื่นอุปกรณ์อื่นก็ตามระยะเวลานะครับ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ 0930327177 สินค้าพร้อมจัดส่งในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางจองได้เลยนะครับ สำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์แล้วก็ดูดหญ้าดูดขยะดูด ฟาง ดูดใบไม้ ดูดทุกอย่างได้